สวัสดีครับชาวไซก้อยทุกท่านนะครับกลับมาเจอผมตรงนี้กับการวิเคราะห์ฟุตบอลเนื้อเนื้อเน้นๆวันละสามคู่เราเจอกันตรงนี้ทุกวันนะครับแล้วก็เหมือนเดิมตรงนี้ต้องขอบคุณสำหรับพักยกเจ็ดสิบเจ็ดด้วยนะขอบคุณที่ทำให้เราได้มาเจอกันทุกวันแบบนี้นะครับวันนี้สามคู่มาจากพรีเมียร์ลีกล้วนๆเลยเวลาเดียวกันหมดเลยคือสี่ทุ่มตรงนะฮะเดี๋ยวคู่แรกไปดูเบรนท์ฟอร์ดครับทีมอันดับสิบสามวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางเบอร์ลี่นะฮะโดยคู่ที่เจอมาเกมล่าสุดเนี่ยเป็นเบอร์ลี่ชนะ สองหนึ่ง ครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันนะครับเบรนท์ฟอร์ดชนะสามแพ้สองครับเกมล่าสุดแพ้ไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียน สองหนึ่งครับส่วนทางเบอร์ลี่ชนะสองแพ้สามครับเกมล่าสุดก็แพ้เชลซีสองประตูต่อศูนย์ครับไปดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับเบรนท์ฟอร์ดนี้ตรงกลางจะมีทางเควินชาเดอร์นะจอมทุ่มไกลนะฮะแล้วหน้าหน้าเป้าจะเป็นทางอีกอร์เตียโก้ครับส่วนทางเบอร์ลี่ตรงกลางเจดอนแอนโทนีครับแล้วหน้าเป้าจะเป็นทางเซียนเฟรมิงครับก็ต้องบอกว่าเบรนท์ฟอร์ดภาพรวมดูดีกว่าเล็กน้อยนะครับแต่ดูวูบวาบคาดเดาค่อนข้างลำบากชนะแพ้เสมอได้ทุกทีมนะฮะส่วนทางเบอร์ลี่เนี่ยกำลังอาการหนักครับสกอตต์ปาร์เกอร์น่าจะรู้ดีว่าวันนี้ต้องมาเล่นยังไงเพื่อจะมีแต้มกลับบ้านและน่าจะมาสู้ได้ดีครับผมมองว่าวันนี้เบรนท์ฟอร์ดเต็มที่คงได้แค่เฉือนเอาชนะเบอร์ลี่สองประตูต่อหนึ่งครับ คู่ที่สองสี่ทุ่มเหมือนกันนะครับไปดูซันเดอร์แลนด์ครับทีมอันดับเจ็ดวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางบอร์นมัธทีมอันดับแปดนะครับโดยคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดต้องย้อนมาถึงปี สองพันสิบเจ็ด เป็นทางบอร์นมัธชนะหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับซันเดอร์แลนด์ชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งครับเกมล่าสุดก็แพ้ฟูลแลม หนึ่งศูนย์ ครับส่วนทางบอร์นมัธชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองครับเกมล่าสุดเสมอทางเวสต์แฮมสองประตูต่อสองครับส่วนไปดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับซันเดอร์แลนด์มีตรงกลางมีเอนโซเลอฟีครับแล้วหน้าเป้าจะเป็นทางวิลซงอิชิดอร์ครับส่วนทางบอร์นมัธ จะมีทางเดวิดบรูคตรงกลางครับแล้วหน้าเป้าจะกำลังนี่กำลังเนื้อหอมร้อนแรงมากนะครับอองตวนเซเมนโยครับก็ต้องบอกว่าซันเดอร์แลนด์แพ้เกมล่าสุดแต่ภาพรวมยังดูดีนะฮะในสิบเกม แรกเนี่ยในลีกเนี่ย แพ้แค่สองเกมนั่นถือว่ายอดเยี่ยมมากนะครับส่วนทางบอร์นมัธทองเริ่มจะรอกแล้วนะฮะแปดเกมหลังชนะแค่สองเกมและเกมรับเริ่มจะรั่วแถมอ่อนเกมเยือนนะครับไม่ชนะใครมาในการเล่นเป็นทีมเยือนมาสี่เกมติดเพราะฉะนั้นผมมองว่า อย่างน้อยซันเดอร์แลนด์น่าจะแบ่งแต้มได้ครับเล่นในบ้านด้วยอย่างน้อย น่าจะเสมอกันหนึ่งประตูต่อหนึ่งและผมมองถึงโอกาสที่อาจจะชนะได้เลยด้วยซ้ำไปครับสำหรับเจ้าบ้านครับ คู่สุดท้ายครับไปที่สี่ทุ่มตรงนะครับไปดูเกมที่เอติฮัดสเตเดียมกันครับไปดูแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมอันดับสามวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางลีดส์ยูไนเต็ดทีมอันดับสิบแปดนะฮะโดยคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดเป็นซิตี้ชนะสองประตูต่อหนึ่งนะครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันนะครับ แมนซิตี้เนี่ยชนะสามแพ้สองนะครับมาแพ้แพ้สองเกมหลังเนี่ยนะครับเกมล่าสุดเล่นในแชมเปี้ยนลีกก็แพ้เลเวอร์คูเซ่นคาบ้านเลย สองศูนย์ ครับส่วนทางลีดส์เนี่ยชนะหนึ่งแพ้สี่ครับเกมล่าสุดแพ้แอสตันวิลล่าสองประตูต่อหนึ่งไปดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามในวันนี้นะครับ ซิตี้นี้ริมเส้นฝั่งซ้ายเนี่ยจะมีทางเชเนมี่โดกูลงเลยเหมือนเดิมครับโดยหน้าเป้าก็จะเป็นทางเออร์ลิงฮาลันด์ครับส่วนทางลีดส์เนี่ยตรงกลางมีลูคัสเมซ่าครับแล้วหน้าเป้าจะเป็นทางโนอาโอคาฟอร์ครับ ก็ต้องบอกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้แพ้มาสองเกมติดนะครับเกมล่าสุดก็แพ้คาบ้านเลยเป๊ปคงไม่ยอมให้มีเกมที่สามแน่นอนนะครับและคงจะอัดอั้นหาที่ลงอยู่สุดๆนะฮะโอกาสวันนี้ดีด้วยครับต้องมาเจอกับลีดส์ที่บุกมาด้วยสถิติเกมเยือนที่แย่มากๆนะครับแพ้ห้าจากหกเกมล่าสุดขุมกำลังเนี่ยมาเทียบกันต้องบอกว่าห่างชั้นกับทางแมนซิตี้เยอะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่า ซิตี้อั้นครับแล้วก็น่าจะหาที่ลงครับน่าจะจัดหนักใส่ลีดส์แน่นอนครับวันนี้สามประตูต่อศูนย์มั่นใจมากนะครับมาดูทั้งหมดครับภาพรวมก็คือคู่แรกครับเบรนท์ฟอร์ดครับจะเปิดบ้านเอาชนะเบอร์ลี่ แค่สองประตูต่อหนึ่งครับเฉือนๆครับ คู่ที่สองครับซันเดอร์แลนด์ครับจะเปิดบ้านอย่างน้อยแบ่งแต้มกับทางบอร์นมัธหนึ่งประตูต่อหนึ่งหรืออาจจะชนะได้เลยครับ คู่สุดท้ายแมนเชสเตอร์ซิตี้จะเปิดบ้าน เอาชนะลีดส์ยูไนเต็ดสามประตูต่อศูนย์หาที่ลงนะฮะ นะครับและนี่คือทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามนะครับ ดูฟุตบอลให้สนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่วันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ